แม่ไหลออก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ไม่ใหญ่ตัวครับพี่น้อง ห้องไงยุ่มต่ำนี่ครับพี่น้องเอ้ย แดงจึ้งครึ่งห้างตัว นอกเอาวะฮะ
เบิ่งก่อน
ไงไปสิดิ
ต้องนอกเอาแล้วยังทีเด็ด
เบิ่งก่อน สถานการณ์ก่อน ใครเดี๋ยวไป นี่ไม่เยี่ยงมาเบ็ดกูอีกป่ะ
นี่จะพูดเลย
หมู่เดียว
ครับ
พูดเลยพูดใหญ่จิ
อืม
โก้บ้านทันคุณหลวงพี่น้องเอ้ย ไงครับ
ถ้าเอาแม่ต้องเสียง ขึ้นได้บ่ล่ะเมื่อวาน
เดี๋ยวต้องเบิ่งครับ
โอ้ยปิดบ่ปิดนอกออกแล้ว
รุ่นนี้นอกเอาพี่น้องเอ้ยนี่อะไร
ดูเห็น
อืม แม่เขาพันเบิดก็มีพี่น้อง
เออมันสิมัน
มันอยู่หมองมันกลัวไหมเนี่ย
ว่าถึงสองเดือนใหญ่ไว้ เป็นสองเดือนนะ
ฟังเสียงรวดครับ
มึง
สวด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 เลย วันฝนตก
ย้อนลงบ่ ย้อนลง
อันนี้ก็
ย้อนลง
เออ
ย้อนแล้ว
มีอันนี้ตรงไหนเห็นไหม
แม่ไตยุกนอกก็มีพี่น้อง
ก็ได้ถึงอยู่ว่าแม่
หลายนี่ครับบุฟูจากพื้นครับ นี่พืชจีน ปึ๊บปึ๊บอืม
สี่หาแม่ไม่ข้างนอกเอาเอาก็หมุนออกมาเลย
มันเหมือนมีสองหูบ่
เบิ่งคัก
กัด ห้างมันอ่อนบ่
เงียบ เงียบตัว
มันว่าซุ่มแมงนอกมีอะไรอยู่ หาหมกแมง พี่น้อง
มันคักเด้อ
อืม งาขามเนาะเหนียวเทียงาขาม ถ้าดอกต้นมันทั้งหน้านี่
มองสิปุ๊บมันสิเกะกะ
เออ อืม ได้การคักข้างนี่
ไปบ้านไปเห็นมันเห็นทางนี้บ่เนาะ
บ่ดอก
บ่บ่ นั่ง
ที่มองได้ผู้หาก็บ่เห็นที่รอสายนี่
ไปบอกว่าเพิ่น
บ่
มันยากติ
บ่บ่ได้เฮาเว้ย แต่เบิ่งแล้วเอาเราค่อยแนวนะโจ้
อืม เหยียบมันไตล่ะ บ่แม่นบ่แม่น
มันมีจะทางด้วย ทางเดียวกันเลยโจ้
เออยินว่าที่เพิ่นนี้ล่ะ
โอ้ ไม่เกี่ยวเลย
เพิ่นโจทย์ว่ามีจักหั่งคู่
อืม
บอกเพิ่นโจทย์ว่าสอง แต่ว่าอั่น ข้อยให้พงไปถามมื้อนั้น บอกให้พงว่าสี่ ไปเปรี้ยวมึงเจอกูโดดหั่งละห้าพันว่าซั่น เพิ่นว่า
ไปกี่เบี้ยของเพิ่นเนาะ
ไปรอทางโจ้ใช่
ปั้นปืนสิดีบ่ดี
กำสองมือข้างเนาะ มาแม่นไหมกูถือ อืม อู้
เออเหนียวเป็นเหนียว
งาขามเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียงหนีบว่า
เมียยังยังบิดอยู่เลย
นี่คือดอกน่าจะเสียบหาบ่มีแต่มีแบบนี้มีรอสารนี่ บ่ได้
ถ้าเรารถเขี่ยตัวหนาเออ
คันจะสูงก็เห็นหรอกว่าคันจะสูงการหา คือข้างคนเดียวโจรตามผม
อืมเป็นแต่เอาเลย เพิ่มหัวมึงเพิ่มหัวมึง
ตายตาย
ตังไหนพี่น้อง
เป็นต้องบอกว่าเราอยู่ขึ้นต้นย่างเนาะเปรียบเทียบกับอะไร เสียกเบาดึง ไอ้บ่ได้ไปมามันเปื่อยต้องไปหั่นหรอก
เสร็จเขาซ้ำติ
เดี๋ยวก็สับ หมดปัญญาแล้ว สูงหน้าไปยังน้อง หน้าไปยังท้อง ถ้าขึ้นต้นมาก็เป็นชั่วโมง
โอ้โหไปมันดิ
ว่าหอบเสียกไปว่าเป็น ไปลากรถหมดแล้วโย ขึ้นงานนั่นขึ้นจนแม่บุญยศก็บ่ไปเก่งแม่ได้ล่ะ ขึ้นมาสั่นฮอดปลายรถแรกก็บ่ได้ ยืดก็บ่ถึง
เปรี้ยวด่วนได้หอมดีกับเรา อยู่งากุ้งงาเงงเนาะห่านลงมา รถ
แตกว่า
แตกหมดเว้ยจูดไม่กินเนี่ย ไอ้ตะด่างเนาะ เป็นนางส้วมนั่งอยู่ใต้ห้างมันได้ยินแต่เสียงกัดกิบดอกกัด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 อยู่ อยู่เสละจ้าซั่น ว่าก็ได้ยินแต่เสียงอยู่แถวนี้แล้ววะ ว่าขึ้นไปห้างต่อเฮ็ดโอนต้นอยู่โอ้ห่างเลยว่าซั่น มันอยู่นี่บ่ <laughs> มันว่า
เมื่อยไงสิ
อืม
ขึ้นหมดล่ะ
ขึ้นขึ้นเมื่อเกินอาทิตย์หนึ่ง
ว้ายอาทิตย์นึงก็ตายคนละ
ล่ะ
บ่โดนปานนั้นดอก
โอ้ยเว้าหยอกเจ้าอี
ป่าอาทิตย์นึงก็
มื้อเช้ามันก็เริ่มออกเริ่มไต่ออกแล้วมื้อเช้า
ถ้าเผยว่าตรงหมดเลยครับ
พากูดีตรงนี้ซะ มามามา
เอาละเอาละ
นั่งดูคือบ่หยุดเอาไม่กินจะกินมาได้เว้ย เสียทอนแล้วว่าเอาใส่อีกนะต่อใส่อีกนะต่อ
นี่ไหนพี่น้อง เริ่มเทิมเลยเนี่ย
ขึ้น
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว เสร็จเรียบร้อย